เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ random แห่งความสุขมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา random กันในหัวข้อของแหมคนโสดต้องมีความสุขแน่ๆเลย พยากรณ์อากาศแห่งรัก อ้าวเกี่ยวอะไรกันนะคะ ฟังหัวข้อดีๆจ้ะ พยากรณ์อากาศแห่งรัก คนรักคนต่อไปเขาจะเหมือนฤดูกาลไหน ระหว่างร้อนแรงคลั่งรัก หรือโรแมนติกสุดชื่นแม่ดุจสายฝน หรือเยือกเย็นพูดน้อยแต่รักจริง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณจะมีโอกาสพบเจอรักและเขาคนนั้นเป็นคนฤดูกาลไหนกันแน่นะคะ มา ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แรนดอมนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วย สาม ราศีด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มคนราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษยินดีนะคะ กลุ่มคนราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่แรนดอมหัวใจกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ กับฤดูกาลแห่งรัก เรามาพยากรณ์อากาศแห่งรักกันดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวขอ ดูพื้นดวงของคุณก่อนนะคะ การดูดวงที่ช่องนี้นะคะ จะมีการตรวจเช็คภาพพลังงานความรักแบบเขาเรียกว่าพื้นฐานคนที่ โชคชะตาพามาเจอแรนดอมนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงด้วยไพ่นี้ในตำแหน่งสองใบนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ ผู้ทำนายจะขอเปิดพลังงานของรักของเขาแล้วนะคะ เขาจะเป็นคนฤดูกาลไหนกันแน่ แล้วคนแบบนี้จะมีเกณฑ์เป็นราศีอะไรเข้ามาในรักของเรามา ก่อนอื่นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ขอดูพลังงานของความรักที่เป็นตัวตนของคุณก่อนนะ โอ้โห มีความต้องการความรัก แต่ไม่ใช่ต้องการความรักที่แบบว่า เออเป็นความรักที่มันใช้ได้จริงก็คือ ทุกอย่างก็ต้องมีความพร้อม เออ ไม่ใช่แบบต้องมากัดก้อนเกลือกิน มันไม่ใช่ คุณปรารถนาความรักที่มีความสมบูรณ์ในระดับที่ดีที่คุณปรารถนานะคะ โอ้ คุณเป็นคนที่มีมาตรฐาน คุณเป็นคนที่มีคุณ เอ่อ เวลาจะเลือกที่จะรักใครเนี่ย เป็นคนที่มองว่า เอ่อ ต้องมีสเปคที่ตายตัวด้วยนะคะ แล้วก็ชอบแบบนั้นชอบแบบนี้นะคะ และที่สำคัญขอให้เขาเป็นคนที่ มีฐานะหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงคุณชอบเออแบบนี้คุณชัดเจนกับตัวเองว่า กัดก้อนเกลือกินไม่เอานะคะความคิดเออแล้วแต่คุณจะ แล้วแต่คุณจะตั้งคุณสมบัติที่จะเข้ามาแต่เป็นคนที่มีคุณสมบัติชัดเจนและเป็นคนถ้าไม่ใช่ก็ไม่รักไม่ทำให้ให้ตัวเองต้องเสียเวลาที่จะเปิดใจรับรักคนใหม่คุณชัดเจนเรื่องของความรักคุณต้องการแบบไหนคุณตั้งเป้าหมายไว้เลยโอ้โหสุดยอดมากๆยอดเยี่ยมค่ะพลังงานของคุณมีความชี้ชัดว่า ชอบแบบนี้คบไม่ชอบปิดเลยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอ่ะเราไปดูกันดีกว่าเนอะว่าฤดูกาลไหนที่จะเข้ามาผูกพันและผูกสัมพันธ์กับคุณก่อนอื่นนะคะที่เราก่อนที่เราจะไปดูฤดูกาล เรามาเปิดพลังงานก่อนดีกว่าว่าภาพรวมของพลังงานที่เขาอ่ะมีต่อคุณอ่าวันนี้เราใช้ไพ่สีชมพูนะจ๊ะชาวธาตุไฟ เอ๊ะเราไปดูก่อนนะคะนี่ไพ่ตัวนี้นะคะขอวางไว้ตรงนี้นะคะนี่คือพลังงานของเขาค่ะมาเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลยนะคะขอดูพลังงานที่ถ้าคุณเจอเขาเขาจะมีพลังงานแห่งรักแบบไหนว้าว Love Language เลยโอ้โห คือทุกกายเนื้อทุกกายสัมผัสทุกอนูเนื้อนะคะร้อนแรงเอ๊ะร้อนแรงแบบนี้จะเป็นคนที่ฤดูกาลไหนนะขอดูราศีเขาหน่อยนะคะ โอ้โหคิงเหรียญซะด้วยคุณเจอคนที่คุณถูกอกถูกใจแน่ๆละ อย่างน้อยมั่นคงในหน้าที่การงานแน่นอนแหละ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเขาและเธอคนนั้นอยู่ในกลุ่มราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันนะคะ และ ว้าว The Sun คุณจะเจอคนที่คลั่งรักอืมเขาเรียกว่าเจอสาวเจอหนุ่มที่เป็น The Sun ที่มีทั้งความอบอุ่นและมีทั้งความร้อนแรงเปรียบเหมือนฤดูกาลหน้าร้อนเลยล่ะค่ะเอาแล้วไง ตะตันหาเผาไหม้กันเลยหรือเปล่าเนี่ยนะคะเจอร้อนแรงคลั่งรักเจอหนุ่มเจอสาวไม่ใช่ว่าเจอฤดูร้อนนะคะแต่เป็นคนที่มีอุปนิสัยคลั่งรักแล้วก็หึงหวงหึงโหดนี่แหละค่ะเหมือนภาพใบนี้ของคุณนั่นเองคุณเจอคนที่สมหวังเลยนะคะหนึ่งเป็นคิงเป็นราชาแห่งทรัพย์สินถือว่าดีแล้วมีไพ่ The Sun เนี่ยคือตำแหน่งเนี่ยบอกได้เลยว่าจะได้พบเจอความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะดั่งใจปรารถนาร้อนแรงลุ่มลึกเร่าร้อนคลั่งรักโอ้โหเหมือนนั่นแหละค่ะ ต่อมา โอ้โหเป็นคนที่ดูดีอะภาพรวมแล้วดูดีดูดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะราศีก่อนนะคุณมีเกณฑ์พบเจอคนที่ลักษณะแบบนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันที่จะเข้ามาวนเวียนคลั่งรักคุณเป็นหนุ่มแบบว่า เขาเรียกว่าร้อนแรงคลั่งรักนะคะ เหมือนฤดูกาลแห่ง ฤดูร้อนนั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มีอีกสามราศีที่มีพลังงานโผล่เข้ามาด้วย จะเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มของ ราศีเมษ โอ้โห ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีเดียวกันกับคุณค่ะ และถ้า คุณบอกว่าขอเป็นนักษัตรด้วยได้ไหม ถ้าเป็นนักษัตรก็ต้องเป็นปีขาน ปีเถาะ ปี มะเมีย ปีมะโรง ปีฉลู อืม นี่คือนักษัตรที่จะเกณฑ์เข้ามา ตรงแค่นักษัตรก็พอนะคะ แต่ถ้าว่าจากนี้ไปคุณกำลังคบกับใครอยู่หรืออนาคตอันใกล้เขากำลังก้าวเข้ามานะคะ และเขาอยู่ในกลุ่มราศีที่บอกนั่นแหละค่ะ เออเหอ แล้วก็นักษัตรตรงแค่ราศีได้ ถือว่าฟังตลอดทั้งคลิปแล้วค่ะ แต่ถ้าตรงทั้งนักษัตรด้วย ตรงทั้งราศีในคนคนเดียวกัน เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยม ไม่มีตำแหน่งไพ่เสียเลย เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ เป็นความรักที่มีความชัดเจนแล้ว และมีความมั่นคงของแต่ละคนมาอย่างดีนะคะ แล้วก็มาลงเอยกันในในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ไม่แปลกที่คุณจะเจอคนที่คลั่งรักคุณนะคะอ่ะเราไปดูก่อนนะคะว่าตำแหน่งที่บรรทัดที่สองคืออะไร หัวข้อนะคะ พยากรณ์อากาศแห่งรัก คนรักคนต่อไป เขาจะเหมือนฤดูกาลไหนฤดูกาลร้อนค่ะ ลักษณะของความรักที่สื่อสารกับคุณก็คือ ร้อนแรงคลั่งรักค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมไหมแน่นอน แล้วเขาได้ไพ่ เดอะซัน นั่นหมายความว่าหนี หนุ่มสาวฤดูกาลที่มีความรักแบบ โอ้โห คลั่งรักไม่ได้เลยทีเดียวอ่ะล่ะ แรนดอมนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณแล้วนะคะ สิ่งที่กำลังสื่อสารออกมานี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ บางช่วงบางตอนหรืออาจจะตลอดทั้งคลิป บางคนเข้ามาฟังเพื่อความสุขความบันเทิงใจ มาฟังเป็นเพื่อนผู้ทำนาย ยินดีต้อนรับนะคะ แต่อย่านำคำพยากรณ์ทั้งหมดเป็นเกณฑ์ตัดสินดวงชะตา นอกจากคุณมาดูดวงส่วนตัวใช้วันเดือนปีเกิดกับอาจารย์เนาะ มันก็จะเป็นการคำนวณที่มีการพูดคุยกันนะคะอ่ะ เราเปิดใจ รับความโรแมนติกได้เลยนะคะ สถานการณ์จากนี้เป็นต้นไป การที่คุณจะได้เจอกับเขา มันจะเป็นสถานการณ์ไหน โอ้โห เอาสถานการณ์ขึ้นมาเลย โอ้โห คุณจะได้เจอในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า โอ้โห คือมันเหมือนเจอกันแล้วมันไม่ค่อยจะกินเส้นกันสักเท่าไหร่เนาะ นั่นหมายความว่าตัวคุณก็ไม่ได้มอง เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้สะดุด ไม่ได้สะดุดว่าจะต้องสนใจเขา เขาก็ไม่ยังไม่ได้ มองแวบแรกหรือการสื่อสารกันหรือการได้บังเอิญได้คุยกันอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่าได้ ได้ที่จะต้องตกหลุมรักในการครั้งแรก มันเหมือนเป็นคนรักยากทั้งคู่ เขาก็รักคนยาก คุณก็รักคนยาก เขาตัวคุณก็มีคุณสมบัติที่มากมายในการเลือกคู่ ตัวเขาก็เช่นกัน ไม่ได้ต่างกับคุณเลย เพราะไพ่กับเขา ไพ่ของเขาก็ในตำแหน่งสูง ไพ่ของคุณก็มีความชัดเจนในตำแหน่งสูงเช่นกันดังนั้นเมื่อคนที่ชัดเจนแบบนี้ทั้งคู่มาเจอกัน ต่างคนต่างก็มี เขาเรียกว่า เอ่อความชัดเจน ก็เลยไม่ไม่จำเป็นต้องอ่อนข้อหรือว่าส่งสายตาหยาดเยิ้มต่างคนต่างนิ่ง แต่ว่าคู่นี้ จะมีเรื่องเห็นไหมคะตาสบตามีเรื่องต้องคุยกัน การเรื่องที่จะคุยกันอ่ามันอาจจะมีเรื่องของงานที่เข้ามาเกี่ยวพันหรือ งานหรือว่าการเชื่อมโยงนะคะมีคนกลางไหมขอดูหน่อยเป็นตำแหน่งงานล้วนๆเลยค่ะที่เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณนะคะมันเป็นสิ่งที่คุณทำใหม่แล้วก็ศึกษาใหม่ดังนั้นคุณอาจจะไปเข้ากลุ่มอะไรที่มันเป็นกลุ่มเปิดกลุ่มอิสระที่เขาสมัครทั่วๆไปออนไลน์หรือว่ามีการ meeting นอกสถานที่คุณกับเขาจะได้เจอกันมันเหมือนคือมันไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงในการทำงานที่เป็นงานปัจจุบันนะคะมันอาจจะเป็นทั้งงานปัจจุบันหรือคุณอาจจะเจอเขาในกลุ่มก้อนในการเรียน คอร์สสั้นหรือว่าการไปทำกิจกรรมจิตอาสาหรือการไปทำกิจกรรมใดๆก็ตามคือมันเหมือนเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานหลักงานเสริมใดๆก็ตามเนี่ยแหละค่ะจะนำพาให้คุณได้เจอกันดังนั้นใครก็ตามที่อยู่เอ่อเขาเรียกว่าโชคชะตาพามาให้เจอแรนดอมเนี้ยคุณอาจจะมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงก็ได้หรือมีความเป็นตัวเองชัดเจนนะคะสามารถไปไหนทำอะไรด้วยตัวของตัวเองได้ไปเที่ยวไหนด้วยตัวของตัวเองได้นั่นแหละค่ะคุณจะเจอมิตรภาพใหม่ๆคนใหม่ๆจากการพบเจอจากสิ่งที่ เอ่อเขาเรียกว่าคุณไปทำงานหรือคุณไปทำงานอดิเรกอะไรแบบนี้อืม คุณจะได้เจอเขาครั้งแรกยังไม่ได้ประทับจิตประทับใจอะไรหรอกค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องที่จะต้องปรึกษากันนะคะและมันมีสิ่งที่จะต้องทำร่วมกันในกิจกรรมนั้นๆในงานนั้นๆและมันก่อให้เกิดเป็นการเริ่มต้นที่ดี The Magician เลยนะคะมันมันรู้สึกแบบแปลกประหลาดเออคุยกับคนนี้แล้วคุยกันได้เฮ้ยเขาตรงไปตรงมาเขาชัดเจนเฮ้ยนิสัยเหมือนเรานี่ว่าโอ้โหใจคอใช้ได้เลยมันจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ดีใจด้วยนะคะเจอคนที่นิสัยคล้ายคุณคำว่าคล้ายคุณเนี่ยในที่นี้บางทีนะก็ชัดเจนแบบพูดพูดแบบเป็นอ๋อชอบแบบนั้นชอบแบบนี้ไม่ต้องมานั่งใส่สมการแห่งรักเลย พูดตรงๆเลย อย่างเงี้ยก็สมแล้วแหละที่เขาเป็นพวกอยู่ในกลุ่มของพลังงานหน้าร้อนอ่าพยากรณ์อากาศอากาศแห่งความร้อนร้อนแบบนี้ร้อนรักซะด้วยนะคะอ่ะเรามาดูความโรแมนติกของเขากันดีกว่าว่า เมื่อวันหนึ่งที่เราทั้งคู่ได้คุยกันไปสักระยะหนึ่งความโรแมนติกของเขาคืออะไรไปดูความโรแมนติกเขาหน่อยนะ โอ้โหคุณเอ้ย เขาจะทนุถนอมสิ่งไหนที่เป็นคนรักของเขาสิ่งไหนที่เป็นของสำคัญของเขาสิ่งไหนที่เขาห่วงแหน ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆเขาจะห่วงแหนและทนุถนอมเป็นอย่างดีคุณได้ตำแหน่ง The Empress นั่นหมายความว่าคุณจะเป็นที่ประทับจิตประทับใจดึงดูดทุกความสนใจของเขาหลังจากที่เราได้พูดคุยกันแสดงว่าคู่นี้ต่างคนต่างมีกำแพงนะคะแต่พอได้คุยกันรู้สึกว่ามันง่ายมากในการจูนกันติดคุยกันสนุกสนานหัวเราะแล้วก็มันเหมือนมีอะไรที่มันไม่ต้องมานั่งโลเลหรือว่าจะต้องมานั่งแบบว่าคีปลุกก็คือแบบว่าต้องมานั่งปั้นหน้าปั้นแต่งคือมีความตรงไปตรงมาทั้งคู่นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาหวงแหนความโรแมนติกของเขาคือเขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ Hermit เขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเวลาที่เขามีแฟนเขาชอบที่จะเก็บแฟนเอาไว้แบบว่าไม่ชอบโพสโซเชียลไม่ชอบแสดง status ว่าฉันโสดแล้วนะอ่ะฉันมีคู่แล้วนะฉันเศร้านะฉันเลิกเขาไม่ใช่คนแบบนั้นตำแหน่งเขาคือสูงค่ะคิงเหรียญราชาทรัพย์ดังนั้นเขาเป็นคนที่เวลาที่เขารักใครเขาจะรู้กันแค่สองคนและเก็บเป็นความรู้สึกที่ดีของคนสองคนแล้วเป็นคนที่หวงแฟนมากๆและเป็นคนที่อยากอยู่กับแฟนตลอดการอยู่กับแฟนก็คือไม่อาจไม่จำเป็นต้องไปไหนแต่อยู่ในบ้านปลูกต้นไม้เขาเป็นคนที่ชอบอยู่ชอบชอบอยู่กับบ้านชอบไปเที่ยวในที่ที่มันเป็นธรรมชาติที่สงบด้วยนะ แต่ไม่ถึงขั้นของการถือศีลนะคะชอบธรรมชาติที่สงบ ชอบความสบายใจ วงล้อแห่งโชคชะตาการเคลื่อนที่ของกาลเวลาบ่งบอกว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่โชคชะตาหมุนวนจับคู่ผูกด้ายแดงมาที่นิ้วก้อยทั้งคู่แล้วค่ะน่าจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกันนะคะ พยากรณ์อากาศแห่งรักรักนี้คุณสมหวังนะเพราะไพ่ตำแหน่งนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าบางทีมันมีผลของ เอ่อภพชาติเข้ามาเกี่ยวพันเป็นการหมุนวนทำให้เราได้ถึงเวลาต้องมาเจอกันในตำแหน่งนี้ด้วยนะ ขอดูความโรแมนติกของเขาใบต่อมาคิงถ้วยโอ้ม เขาเป็นคนถ้าไพ่ใบนี้แปลง่ายๆก็คือเป็นราชาแห่งรักเลยนั่นหมายความว่าเขาจะทนุถนอมดูแล เอาใจใส่ เอ็นดูคุณคือคือรักมากก็แล้วกันจริงๆแล้วด้วยตำแหน่งของคนที่คุณจะเจอเนี่ยในตำแหน่งของราชาเหรียญก็ตามหรือว่าราชาแห่งความรักความอ่อนโยนก็ตามนั่นหมายถึงว่าเขาเขาได้ไพ่ในตำแหน่งสูงเนาะคุณก็จะได้เจอคนที่ว่า คือเขาก็ดึงดูดสายตาทำให้ใครๆก็สนใจเขาถือว่าเป็นคนที่มีพื้นดวงมีเสน่ห์ เขาอยู่เฉยๆก็มีคนชอบแต่ว่าโชคชะตานำพาให้เขาและคุณมาเจอกันและเป็นคู่กันจึงกลายเป็นคู่ที่ น่าอิจฉา ในสายตาของคนรอบข้างแล้วก็ น่าหมั่นไส้สำหรับคนที่แอบรักเขาแล้วเขาไม่แล้วเขาไม่สนใจแล้ว สาวๆหรือหนุ่มๆเหล่านั้นน่ะ เขาเรียกว่าผิดหวังอ่ะ เออ คุณได้ อ๋อ ชิ้น เออ เขาเรียกว่าคุณได้ไปอ่ะ เออ คุณได้ ถ้าเป็นอาหารคุณได้ชิ้นที่อร่อยที่สุด เออ ถ้าเป็นผลไม้คุณจะได้ผลที่ โห น่าอร่อยที่สุดจนคนอื่นอิจฉาหมั่นไส้เลยทีเดียว ไพ่โรแมนติกของเขาใบต่อมา โอ้โห The Lover นั่นหมายความว่าคุณหนีไม่พ้นค่ะ โชคชะตานำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน ไม่แปลก เขาเป็น เขา เขาสุดโต่งในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็สุดโต่งในด้านของความรัก ดังนั้น The Lover การกอดรัดฟัดเหวี่ยง การหวงแหน การหึง การ ครอบครอง การแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ การถือครองใน เอ่อ สรีระ <laughs> การถือครองใน ตั้งแต่ ผมไปจนถึงปลายเท้าเป็นของเขาค่ะ อืม และต่อมา โอ้โห เป็นที่น่าอิจฉาของคนทั่วไป เป็นที่ซุบซิบนินทา เป็นที่น่าแบบ โอ้โห เพราะว่าทุกคนเนี่ยชอบเขานะ แต่ว่าเขาดันชอบคุณ แสดงว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์พอสมควร ทีนี้คำว่าเสน่ห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไม่จำเป็นที่จะต้องหล่อที่สุด ไม่จำเป็นต้องสวยที่สุด แต่มีความพร้อมในหลายๆอย่าง ก็ดึงดูดคนอื่นให้เข้ามาสนใจเขาได้แล้ว เขาเป็นคนรักคนยากนะคะ แต่เขาดันชอบคุณ อ่า มันก็เป็นพลังงานที่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนพลังงานไพ่ชุดต่อไปหน่อย ไพ่ใบนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ในเมื่อเขาพร้อมกันแบบนี้นะคะ เหตุการณ์ก็รู้แล้วว่ามาจากแนวทางไหนเนาะ แล้วก็ความรู้สึกความโรแมนติกของเขาก็ร้อนแรงสมกับ อ่า เขาเรียกว่าร้อนแรงคลั่งรักนะคะ เป็น อืม ฤดูกาลแห่ง ฤดูร้อนเลยแหละ ฤดูร้อนเลยแหละ เออ เอากี่องศาดีอะ อืม เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าโชคชะตาอยากจะสื่อสารว่า เขาและคุณเนี่ยเป็นคู่กันมาก่อนใช่ไหม อ้าว เอาคำนี้มา เอานี้เลย โอ้โห Judgment คุณทั้งคู่มันถึงเวลาต้องเจอกัน มันเป็นการ เอ่อนำพาของโชคชะตา เหมือนการหิ้วปีกกันนะคะ เหมือนการนำพาให้คุณทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมและโชคชะตานำพามาแล้วจริงๆนะคะ เก้าถ้วยเป็นความซื่อสัตย์แห่งรักนะคะ เป็นที่ชื่นชมของบุคคลรอบข้าง แล้วก็เกณฑ์นี้นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นเป็นรักที่ คบ คบได้ตลอดรอดฝั่งด้วยนะ คบได้ยาวๆจนถึงสร้างหลักปักฐาน มีลูกนะคะ มีครอบครัว มีธุรกิจร่วมกันนะคะ ถือเป็น เป็นคู่แล้วนะ ไพ่ตำแหน่งสองมาดีแล้วนะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ ห้าถ้วย แต่ว่าคู่นี้นะคะ ต้องดูแลใจเอาใจใส่ของกันและกันนะคะ โอ้ สิบไม้เท้า คือยังไงก็ตามคู่นี้มันหนีไม่พ้นหรอกค่ะ ลิ้นกับฟันอาจจะมีการงอนกันบ้างนะคะ มีความไม่พอใจ แล้วมีกว่ามีการคลาดกันของภพชาติ จนกว่าจะมาได้เจอจนรอบนี้ล่ะค่ะ เรามาได้เจอเพื่อที่จะมาเป็นคู่สร้าง แล้วก็เป็นคู่ที่จะต้องแบกรับ มีการ เอ่อ ผลิตทายาทเนาะ มีการสร้างทายาท มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน ถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้พบเกณฑ์เนื้อคู่ค่ะ เนื้อคู่ แล้วก็เป็นเนื้อคู่ที่มีโอกาสสร้างครอบครัวเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว อืม หวังว่าพลังงานนี้จะจูนติดกับพลังงานของคุณอย่างเต็มที่ แล้วถ้าถามว่าตัวเลขสำคัญที่อาจจะเป็น keyword ของศาสตร์ตัวเลขที่เข้ามาเนาะ ต้องมองแบบนี้นะ พลังงานของพวกคุณเนี่ย เออ โห มีความเกี่ยวพันกับตัวเลข มีความเกี่ยวพันกับพระอาทิตย์ มีความเกี่ยวพันกับตุลาคม เพราะเป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน มีความตรงนิสัยคือราศีในกลุ่มของคุณเลยธาตุไฟ แล้วคนที่จะเข้าเกณฑ์ของคุณก็คือทั้งธาตุไฟที่มีความร้อนแรงเหมือนกัน แล้วก็กลุ่มราศีธาตุดินที่บอกไปแล้ว ที่มีความหนักแน่นเข้มแข็งไม่ได้กลัวไฟเลยแม้แต่น้อย นี่แหละค่ะคือความชัดเจนของคุณทั้งคู่ที่อาจจะได้พบเจอความรัก แล้วก็มีตัวเลขหนึ่งเข้ามาเกี่ยวพัน มีความเป็นเป็นเด็ดขาดเนาะ มีหนึ่ง แล้วก็มีเลขศูนย์นะคะเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ มีความเป็นราหูเข้ามาเกี่ยวพันด้วย ก็ลองดูซิว่ามีความเกี่ยวพันอะไรบ้าง มีความเป็นตั้งต้นของปีก็คือมกราคมด้วยนะคะ ชัดเจนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พลังงานนี้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นพลังงานที่มองว่าไพ่ตำแหน่งเสียน้อยมากๆเลย เสียก็คือมันแทบไม่มีเลยนะคะ เพียงแต่ว่า มันมันเหมือนเป็นเป็น วงล้อแห่งกาลเวลาเหมือนนาฬิกาเวลาในนาฬิกาชีวิตของความเป็นเนื้อคู่ต้องมาเจอกัน แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็ขึ้นอยู่กับกรรมสัมพันธ์ของแต่ละคนจะทำกันแบบไหนนะ ทีนี้ถ้าถามว่า เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมื่อเรา โชคชะตาบอกแบบนี้เราจะเสี่ยงทายไพ่หนึ่งใบเป็นการสรุปความรักความสัมพันธ์ในที่นี้นะ เดี๋ยวเราขยับนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ในที่นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันขอพลังงานของจักรวาล ขอพลังงานแห่งโชคชะตา ขอวงล้อแห่งโชคชะตานะ หมุนวนให้คุณทั้งคู่ สมดุลชีวิตค่ะ และเป็นไพ่ในตำแหน่งของเลขสองด้วย ใครที่เจอแรนดอมนี้ คุณมีคู่นะคะ แล้วคุณก็มีคู่ที่สมดุลชีวิตจริงๆ เมื่อกี้สับให้เห็นเห็นแล้วนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยม ขอให้คุณได้เป็นผู้ให้หน่อยได้ไหมคะ เป็นผู้ให้แชร์แรนดอมนี้ออกไปเพื่อกระจายความสุข ถ้าบังเอิญมีใครได้เจอแรนดอมนี้ ปรารถนาให้เขาได้รับพลังงานบวกแบบนี้ไปด้วยกัน ใครที่กำลังห่อเหี่ยวด้านความรักคุณกำลังจะได้พบค่ะ ใครที่เป็นโสดมานานคุณกำลังจะได้พบคนที่ใช่สำหรับคุณแล้ว กาลเวลากำลังผูกสัมพันธ์อยู่นะคะ โชคชะตากำลังนำพาเขามา สมดุลชีวิตในตำแหน่งของไพ่ใบสรุปสวยงามมากๆ ขอให้คุณเป็นผู้ให้กดแชร์ออกไปเป็นพลังงานเปิดมิติดวงความรักนะคะเป็นกำลังใจส่งมอบความสุขให้กันและกันเนาะ และผู้ใดก็ตามที่เอ็นดูอาจารย์สามารถดูใน รายละเอียดของหัวข้อแรนดอมนี้นะคะ ที่มีคำอธิบายใต้คลิปอะค่ะ จะมีการแบ่งปันเกิดขึ้น การแบ่งปันบุญเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใครอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่คนทั่วโลกสามารถกดได้ ก็สามารถกดเป็นกำลังใจเป็นผู้อุปถัมภ์แรนดอมนี้ให้ ให้ ให้เฟื่องฟู ให้กระจาย ให้พัฒนาก็ขอบพระคุณนะคะ ปรารถนาให้ทุกท่านมั่งมีสีสุข พบเจอความรัก และความรักเต็มไปด้วยพลังงานของโลกใบนี้ที่สีชมพูและอบอุ่นมากๆ และเป็นพลังงานของแสงพระอาทิตย์ที่เป็น จุดประกายหรือการก่อกำเนิดแห่งชีวิตใหม่นะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ